สนับสนุนโดย Artofgolf Design Your Game พี เอ็กซ์ จี by Artofgolf
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอาร์ตธนพงษ์นาครับอาร์ต Artofgolf ครับ
เบลนะคะรินรตาอินทามระค่ะ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Menstory กับเราสองคนนะคะและตอนนี้นะคะเราก็พามาบุกบ้านของชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะพี่อาร์ต
ครับ ถูกต้องครับผม
เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่างเลยนะคะรวมไปถึงเสื้อผ้าที่พวกเราใส่อยู่ด้วยวันนี้พวกเรามาในแนวแบบ
ถูกต้อง ใช่เสื้อผ้าที่เราใส่ สปอร์ตหน่อยแนวกีฬาหน่อยนึงครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเสื้อผ้าที่เราใส่มาเนี่ยเจ้าของเนี่ยนะครับผมมีด้วยกันสองท่าน
กีฬาสปอร์ตนิดนึงนะคะ อืม อืม
นะครับผมแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นเซเลบคนดังแล้วกัน
ใช่แล้วนะคะนอกจากจะเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยยังมีรองเท้า
นะครับผม ใช่
เยอะมากนะคะนี่เราแอบมาแบบ
เราเคยทำตอนไปตอนหนึ่งเนี่ยคือตอน sneaker อันนี้ถือว่าเป็น sneaker collector เบอร์ต้นๆของคนไทยเลยแล้วกันแล้วก็เรียกว่าเก็บมาตั้งนานแล้วแล้วผมบอกได้เลยโอ้โห
เยอะมากจริง
รองเท้าเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับผม
เยอะมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าคนที่เราพูดถึงนี้คือใครนะคะ
ใช่ ครับผมยังไงตามผมมาเลยครับผม
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญไปแล้วเนอะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราแอบไปบุกห้องรองเท้าเขานะคะ
แขกอะไรวะทำไมไม่มีโต๊ะเลย
ตอนนี้
ทัวร์
ไม่ใช่ทำไมไม่มีผ้าผ้าเออผ้าโพกดิ
ฉากฉาก
โต๊ะเต๊ะทัวร์อยู่ไหนเนี่ย
เขาไม่ให้หนูพูดเลยอ่ะอ่ะมาเจอกับเขาเลยดีกว่านะคะ
โอเค โอเค
คุณ เอ เอ พีรวัตรและคุณภูมิใจตั้งสง่าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
รู้อยู่แล้วแหละว่ามาแล้วก็ต้องโดนแบบเนี้ย
ผมต้องครับ
อืม
ผมต้องขออภัยแทนเพื่อนผมด้วยนะครับผม
อัปรมาชามาทามาทามาทามา
อ่า
ห้าบาทสิบบาทก็เอาแล้วพี่
เมื่อสักครู่นี้
โอเค
แค่แค่
มุกหรือเปลือกหอยครับมุกหรือเปลือกหอยครับเนี่ย ครับผม
โอเค
อันนี้อันนี้
ขนกุ้งครับ
เอ่อซีอีโอหรือจับกังครับเนี่ย
นี่นี่คนหรือว่า
เออพอดีเออตังค์หมดครับช่วงนี้
วันนี้เดี๋ยวมาอย่างนี้ก่อนปกติเนี่ยเราจะคุ้นเคยพี่ทั้งสองท่านเนี่ยคือหนึ่งก็เป็นดีเจ
ครับ
คนนี้ก็เป็นดารา
ครับ
ดารานี่ดารานะคะ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะคะ
ครับ
ช่องช่องอะไรคะพี่เอเรื่องอะไรมีละครอะไรบ้างให้โปรโมทก่อน
เอ่อ
ให้โปรโมทหน่อยให้ใครอะ
เลยอ่ะ
ช่องนนทรีครับช่องนนทรีครับ
โอ้โหกูว่าแล้วครับ
เพิ่งจะเตรียมกันมาสักครู่นี้สุดยอดเลยเพื่อน
โอเคช่องนนทรีก็มาตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับพี่เอ
เอ่อก็ถ่ายอยู่สองเรื่องนะครับแต่จำชื่อเรื่องไม่ได้นะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้พี่เอเขาพักผ่อนจนไม่มีเวลาทำงานแล้วนะครับผม
ช่องเจ็ด
อืม
อ่าครับ
โอเคครับ
เงินเงินได้ยังคะค่าตัวค่าตัว
ครับ ยังไม่ได้เลยครับ
ยังไม่ได้
ครับผม
เพื่อนกูก็ไม่
อ่ะ
โอเค
จ่ายเงินค่าตัวครับ
เข้าเรื่องเข้าเรื่องอันนี้ดี
โอเค
ครับ
กว่าไม่ได้เงินค่าตัวไม่เป็นไรแต่วันนี้ได้เงินแน่นอนใช่ไหม
อ่าครับ
โอเค
คะขายของวันนี้
โอเค
ให้พี่ภูมิกับพี่เอขายของเต็มที่เลย
ตอนนี้เราอยู่กับอะไรรู้ไหมวันนี้สอง ซี อี โอ นี่ก็คือเสื้อที่เราใส่กันทั้งหมดเลย
ใช่แล
ครับ
นะครั้บผม
วนี่นะคะ ผู้หญิงก็ใส่ได้เนาะไม่ใช่แค่
ถูกต้อง
ผู้หญิงก็ใส่ได้ครับ
ผู้ชายนะคะ
แบรนด์นี้แบรนด์นี้เลยนะเบล
ตอนแรกเอาชื่อแบรนด์ก่อนเลยดีกว่าเนอะตอนที่เบลไม่รู้จักเนี่ยเห็นเนี่ยนึกว่าอ่านว่า Zanim มาตลอด
อ่า
อืม
จริงแล้ว
Zanim นึกว่าแบบเอ้ยแบบอินเตอร์
ใช่
Zanim
สนิม
โอเค
จริงๆคือสนิม
สนิมเลย
สนิม
แล้วพี่เอมาบอกว่าชื่อสนิมยังไม่อยากเชื่อเลย
ใช่
เล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยดีกว่าค่ะ
คือ มันมีเรื่องราว
อ่าของชื่อแบรนด์ก่อน
คือตัวพี่เนี่ยเรียกว่าเป็นเด็กอ้วนมาตลอดชีวิตนะ
อืม
แล้วก็ชีวิตเปลี่ยนแปลงเพราะการออกกำลังกายเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ทีนี้ก่อนตอนที่ชีวิตเปลี่ยนแปลงหนักๆเลยประมาณ ห้า ปีที่แล้ว
ครับผม
ออกกำลังกายบ่อยมาก แล้วก็เริ่มที่จะเขียนข้อความที่เป็น inspiration แล้วก็ชวนคนอื่นมาร่วมออกกำลังกายด้วย จนตอนนั้นเนี่ยพี่มีกลุ่มโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ชื่อว่าทีม ดี เจ ภูมิ
อืม
เวลาเราไปออกกำลังกายทุกคืนเนี่ยเราก็จะแฮชแท็กคำว่าทีม ดี เจ ภูมิแล้วก็จะแบบชวนกันประมาณว่าเฮ้ยวันนี้ไปกินเหล็กยังไปกินเหล็กหรือยัง
กินเหล็ก
อืม
ใช่
แล้วฟันฟันจะไม่หักเหรอครับ
กินเหล็ก
ใช่ครับผมฟันอาจจะบิด
โทษครับ
กินเหล็กเนี่ยนะคำว่ากินเหล็ก
พี่เอ
กิน
หมายความว่า
กินเหล็กเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาจะบอกว่า let's go eat iron
eat iron
อ๋อ
กินเหล็กก็คือปั๊มเหล็ก
โอเค
อ๋อ
อ่า
โอเค
เหมือนไอออนเชฟอะครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับดังครับ
ใช่ครับผมคล้ายๆกับ Iron Man นะครับผม
โอเคครับต่อครับ
โอเค
โอเคครับแม็กก็มาแล้วเชฟมา
คืออยู่กันสองคน
เฮ้ย
เฮ้ยพอครับต่อครับต่อครับโอเค
ฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่า eat iron นี่คือกินเหล็กก็คือการยก weight
อืม ครับ
ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยเราทักกันมันจนมันติดปากเฮ้ยกินเหล็กหรือยังจนเราเรียกตัวแล้วว่าแก๊งสนิมเพราะว่าสนิมเนี่ยมันกินเหล็กเป็นอาหาร
อืม
โอ้โ
โอ้โห
อืม
ห
ล้ำลึกมากเลยอะ
ลึกมาก
เฮ้ยแก๊งสนิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
หู
กินเหล็กยังกินเหล็กยัง
พี่เอเอนี่มีส่วนในช่วยช่วยในการคิดชื่อแบรนด์บ้างไหมคะไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มี
เลย
พี่เอมี
ไม่มีอันอันนี้เป็นอันนี้
เพราะว่าตอนนั้นพี่เอบอกเราทำเสื้อผ้าด้วยกันอะอยากได้ชื่อแบรนด์พี่ก็เล่าเรื่องนี้พี่เอบอกชอบแล้วพี่เอบอกเฮ้ยแต่ขออย่างหนึ่งขอไม่สะกดด้วยตัว
ตัว ตัว S
S ได้ไหม
อ
ขอสะกดด้วย
อ๋อ
ืม
ตัว Z
C
นี่
ตัว C
Z
ถ้าไม่บอกนี่เขาจบมาจากอเมริกาอยู่มาแบบ
จูครับอเมริกาเอ่อจริงๆแล้วจบจบเอ่อฝรั่งมาเมืองนอก
ครับผม
คือภาษาอังกฤษ
ประเทศเอ่อปาร์คครับ
ป้าโอ้
ปาร์ค
ปาร์คชองปาร์คชอง
ปาร์คอะไรครับปาร์คอะไรครับ
เอ่อกรุณาไป
โอเคโอเค
โอเค
กรุณาไปตายแถวแถวตรงโซนเก็บรองเท้าครับผม
ขอโทษครับเอานอกเรื่อง
โอเคโอเคเมื่อ
เอามา
เข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
กี้แป๊บนึงกลับมากลับมานิดนึงนิดนึงพี่ภูมิบอกพี่ภูมิเคยเป็นเด็กอ้วนมาก่อน
กลับมากลับมา
ส่วนพี่เอเนี่ยผมไปสืบมาว่าจริงๆเมื่อก่อนพี่เอเนี่ยเป็นเด็กผอมมาก่อนถูกไหม
ครับ
เด็กผอมมาก่อน
ครับ
ใช่แล้วเหมือนกับวันนี้เนี่ยล่ำขนาดนี้เนี่ยมันเรียกว่าทำไมถึง
ถูก ครับ
ไม่ใช่ครับตัวสิครับผม
กล้ามเลยครับโอเคครับ
โอเคครับ
น้องนั่งอยู่ไง
โอเคครับโทษครับโทษครับโทษครับ
โอเคครับ
เดี๋ยว
ให้เกียรติน้องครับให้เกียรติน้อง
ให้เกียรติน้อง
ให้เกียรติน้องใช่ไหมครับ
โอเคครับต่อครับ
เออไปไกลๆเลยเออไปไกลๆเลย
ล่ำขึ้นมาได้ไงครับพี่
เออใช่ใช่ล่ำขึ้นมาได้ยังไง
เออบ่อยครับ
เยี่ยมเลยครับผม
ไม่
เขาบอกให้เป็นตัวเองไม่ใช่เหรอ
คือเป็นการ
ไม่ใช่
อนุรักษ์กีฬาไทย
ใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับเหมือนอะไรทำให้แขนเนี่ย forearm ใหญ่ขึ้นมาครับ
โอ้
ครับผม
ครับ
เอ่อขอสาระนิดนึงครับ
โอเคครับ
พี่เอเป็นคนที่แบบ discipline แบบวินัยสูงมากๆ
ถูกต้องถูกต้อง
ถูก
คือเวลาที่เราแบบไปเจอการสังสรรค์เงี้ยคือกินหมดเลยแป้งเปิ้ง
ไม่เคย เฮ้ย
ไม่กินเขาไม่กิน
ไม่กินไม่กิน
ไม่กินครับเบล
เขาจะเลือกเขาจะ
ไม่กิน
พิซซ่งพิซซ่าเฟรนช์ฟรายเบลปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เลือกกิน
ไม่อั้นครับอันนั้น
ครับผม
เวลาเจอเพื่อนฝูงเนี่ยเราก็จะแตะเราก็จะตะบะแตกไง
ครับผม
คนนี้คนนี้วินัยดีมากถ้าเกิดใครที่รู้รูทีนชีวิตเขาเนี่ยถ้าจะโทรคุยงานนะครับผมอย่าโทรไปก่อนสามทุ่มนะครับ
อ่าฮะ
หลับอยู่ครับ
หลับอยู่ครับ
เขาบอกว่าต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
โอเค
แล้วตื่นตอนไหน
คนนี้ก็นอนถึงสามทุ่ม
ตีสามยังไม่ตื่นยังไม่ได้นอนเลย
ตีสาม ยัง
ยัง
ค่ะพี่
ไม่นอน
ทีนี้ประมาณสามทุ่มเนี่ยเขาจะเริ่มตื่นแล้วแล้วก็
เออะ
โอเค
จะออกไปฟิตเนสสี่ทุ่มเนี่ยเล่นฟิตเนส
ใช่
กลับมาถึงตีสองเริ่ม cardio ครับผม
อืม
ถูกต้อง
แล้วหลังจากนั้นตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ยจะเริ่มโทรปลุกเพื่อนละ ครับผม
จริงๆอันนี้เรื่องจริงเลย
เออคิดว่า
ไม่ก็คือเนี่ย
ถ้าจะถ้าจะไลน์หา
พัฒนา
เมื่อกี้ยังไม่
พี่เอ
เมื่อกี้ยังไม่ได้ตอบคำถามเราเลยทำไมเหมือนกับเออเหมือนถึงล่ำขึ้นมาได้
เออ อืม
อ๋อก็เพราะว่าตัวเองเป็นเด็กผอมมาก่อน
เออ
อืม
แล้วมันผอมแบบน่าเกลียดผอมกระลอง
ผมกระลอง
เออ
น่าเกลียดเพื่อนก็ล้อไอ้กุ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็เลย
ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้กลับ
ก็เลยเป็นที่มา
ที่มา
เป็นปมเป็นปม
มาฟิตแล้วก็เป็นแบบนี้
ใช่
ตอนเด็ก
ได้
อืม
ใช่
และอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจพี่เอดีกว่าที่ทำให้แบบมี discipline สูงขนาดเนี้ย
อาโนนครับตอนเด็กๆชอบอาโนนไง
อ๋อ
อะโน
อยากเป็นอาโนน
โน
อาโนอ
ชวาสเนเกอร์
อาโนนชวาสเนเกอร์
ครับผมก็เป็นฟิตเนสไอดอล
เป็นไอดอล
เป็นเน็ตไอดอลตอนเด็ก
นี่คือแรงบันดาลใจเลย
อ๋อนี่ใครไอดอล
ๆแรงบันดาลใจ
ก็เลยเป็นที่มาให้หุ่น
อ๋อ
อยากเป็นมากใช่ก็
แบบนี้นั่นเอง
อืม
เลยก็เลยพยายามเท่า
นะคะ
แล้วผมถามนิดนึงทำไมเริ่มต้นเนี่ยในการทำธุรกิจเนี่ยทำไมเริ่มต้นมาทำเป็นธุรกิจนี้ด้วยกันสองคน
ไหร่ก็ไม่มายากมาก
อืม
คือชุดออกกำลังกาย
เออชุดออกกำลังกายเนี่ยทำไมถึงเริ่มต้นมาได้ยังไงให้พี่
โง่ไงล่ะครับผมถึงได้สาเหตุ
ให้พี่ภูมิตอบเดี๋ยว
มันยากมากครับ
มันยากป่ะ
ธุรกิจง่ายๆเราไม่ทำครับผม
มันทำให้จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับผม
คืออย่างที่พี่พูดตั้งแต่ ตอนที่เราคุยกันครั้งที่แล้วนะครับ
อ่าฮะ
เวลาทำธุรกิจเนี่ยพี่เชื่อว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ ครับผม
ควรจะทำอะไรก็ได้ที่เราเชื่อและเรารัก
ครับ
อือฮึ
เราสองคนเนี่ยเป็นคนที่เชื่อเรื่องของการดูแลสุขภาพ
ครับ
อ่าฮะ
ออกกำลังกาย
ครับ
อือฮึ
และพี่เอเนี่ยเป็นคนที่ มีหัวเรื่องของการแต่งตัวคือวันนี้เนี่ยเพิ่งจะออกมาจากฟิตเนสเลยอาจจะดูอาจจะดูเหมือนจับกังนิดนึง
ครับ
อันนี้อันนี้ก็คือใช้หัวในการแต่งตัวแล้ว
ถูกต้องครับ
นะครับ อันนี้
ใช้ใช้ครับ
ครับผม
ในการแต่งตัว
จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีสไตล์มาก
ครับผมครับผมใช่
ไม่ต้องบอกเลยเขา
คนออกกำลัง
มีสไตล์
เป็นคน
กายมา
แนวมาก
นำเทรนด์มากคือ
ครับ
ถูกต้อง
แบบโอ้โหคันเยเวสใส่อะไรพี่เอวันถัดมาคือมีหมดแล้วอ่ะ
ถูกต้องเขาเป๊ะมากเสื้อผ้าเขาจะ
ครับ
ถูกต้อง
เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นหมด
ถูกต้อง
ของปลอมนะครับ
แฟชั่นไอแฟชั่นไอแลนด์ทุกตัว
ไม่ได้ไหนเลย
ครับผม
ผมขึ้น
เอ้ย
ผม
ผมขึ้น
มันไม่จบประโยคเลยจริงๆ
กลับ
เรื่อง
ค่ะ
กลับมากลับมา
เรื่องของเรื่องคือ เรารู้สึกว่าเรารักและเราเชื่อในทางด้าน
ครับ อ่าฮะ
สุขภาพและกีฬา
ครับผม
ทีนี้เนี่ยพี่เอเนี่ยกับพี่เคยร่วมทำธุรกิจกันมาก่อนแล้ว
ครับ
อ่าฮะ
ในดีเจภูมิเมนูพี่เอเนี่ยจะเป็นคนทำขนมของดีเจภูมิ
ขนม
โอ้ยอร่อยมาก
อ๋อ
dessert ทั้งหมด
อร่อยมาก
อืมคือเป็นเป็นขนมที่กินแล้วก็ไม่อ้วนเหมือนกัน
นะครับผม ใช
ใช่
มีบรา
่
โอ้โหี
วน่มีเรดเวลเว
ใช่
ใช่ครับ
ทอืม
โอเคครับผม
ไม่ใช้แฟตไม่มีน้ำตาลอย่างเงี้ยครับ
ก็เลย พอเราทำกันแล้วเนี่ยการทำธุรกิจเนี่ยกับเพื่อนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่าย
อือฮึ ครับผม
เพราะว่าเวลาคุณมีเรื่อง sensitive อย่างเรื่องเงินเข้ามา
อืม
เรื่องปัญหามากมายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเพื่อนหลายคนจะแตกกันแต่เราเนี่ยเป็นคนที่ทำธุรกิจกันไม่เคยทะเลาะไม่เคยด่าว่าแล้วรู้สึกว่าเออ
อืม
เพราะไม่เคยดูบัญชีเลยครับ
แล้วไปกัน
สักแต่ทำอย่างเดียวไม่รู้เรื่องเลย
คือ
มันเลยไม่ทะเลาะไง
คือพอทำกับธุรกิจกับบางคนเนี่ย
ครับผมครับ
เฮ้ยส่วนแบ่งกูอยู่ไหนเมื่อไหร่จะโอนตังทำไม
อ่าถูกต้อง
อืม
อืม
ทำงานตั้งนานไม่มีเงินแต่อย่างพี่กับพี่เอเนี่ยทำด้วยกันปุ๊บ
อืม พูดอย่างเงี้ย
เรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงเอาแบรนด์ให้รอดก่อน
อืม
อืม
เอาคุณภาพให้ดีก่อน
เอดีก่อน
เงินได้มาเท่าไหร่ปุ๊บ เฮ้ย ไม่ต้องแบ่งไม่ต้องอัดเข้าไปในการตลาด
อ่ะเข้าไป
ต้องทำให้คนเห็นคือเรารู้สึกว่าเรามีแนวความคิดและมี latitude ที่ใกล้เคียงกันไม่ได้
ใกล้เคียง
ง่ายๆ
อินกับเรื่องเงินมาก
ถูกถูกต้องคือเรียกง่ายๆเลยคือทำแบรนด์นี้เนี่ยเพื่อมาเหมือนกับอยากให้เหมือนกับท่านผู้ชมเนี่ยได้เสื้อผ้าแบรนด์ดีๆไว้ใส่
ครับ
ใช
ถูกไหมฮะ
่
คือจริงๆตอนทำ Zanim scope แรกขึ้นมาเลยคือจริงๆเนี่ยตอนทำแบรนด์เสื้อผ้ากีฬาขึ้นมาคือตอนคิดที่จะทำ
อือฮึ ครับ ครับผม ครับ
Zanim ขึ้นมา
อ่าฮะ
กับ
เพราะว่าเราเป็นคนเล่นกีฬาแล้วมีความรู้สึกว่าคนไม่อยากไปเล่นกีฬาเพราะว่า
อือฮึ ครับ
เอ้ยเราต้องใส่เสื้อยืดเราเห็นเสื้อผ้าเราอะครับเรา
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
เห็นเสื้อผ้าเสื้อยืดเกงขาสั้นทุกวันเสื้อก็เสื้อเน่าๆเกงขาสั้นก็เน่าๆเฮ้ยไม่มีกำลังใจอยากไปเล่นเลยเล่นก็เหนื่อยละ
อืม ครับผม
อืม
อือฮึ
ถามว่ามาแต่งตัวเน่าๆเล่นอีกก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเราอยากให้คนไปเล่นกีฬาทำยังไงดีก็เลย
อือฮึ
เออเราลองทำเสื้อผ้าสวยๆให้คนออกไป
คือ เรา
ถูกต้องก็เป็นสายแฟชั่นด้วย
เล่นกีฬาไหมใช่
เราอย่างพี่จะไม่
ถูกไหม
get แต่ว่าที่มันตลกก็คือ
เออ
เราจะเห็นผู้หญิงหลายคนเนี่ย เวลาในโซเชียลเน็ตเวิร์กจะทวีตแบบว่า หรือว่าเขียน
อืม
ลง ไอ จี โซเชียลเน็ตเวิร์กอุ้ยได้แต่งตัวสวยๆ มีกำลังใจไปออกกำลังกาย
เออ
จริง อันนี้ต้องบอกว่าจริงมากๆอันนี้เป็นสิ่งที่
อันไหนให้น้องเบลตอบเรื่องนี้เลย
อ่ะ
ทำให้หนูต้องไปออกกำลังกายเลย
อืม
เพราะ
เพราะว่าอยากใส่ชุด
อยากแต่งตัวสวย
อืมเห็นไหม
อืมอยากถ่ายรูปลงโซเชียลเลยเป็นที่มาที่หลายๆคนแบบอยากไป
ๆเออ
อืม
ออกกำลังกาย
มันมันก็เป็น
ถูกต้องถูกต้อง
หนึ่งใน inspiration ของเรา
จริง
เอ้ย การแต่งตัวสวยทำให้คนหันมารักสุขภาพได้เหรอ ก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่
ถูกต้อง
และแบรนด์สปอร์ตจริง ๆ แล้วที่ดัง ๆ ก็มีอยู่แค่สองสามแบรนด์เหมือนกับ
ๆอืม
ถูกต้อง
ครองตลาดมานาน และที่ที่สำคัญที่สุดก็คือ
ถูกต้อง
สิ่งของพวกเนี้ย
อือฮึ
made in Thailand หมดเลย
อืม
ถูกต้องครับ
อืมแต่ว่าเราซื้อในราคาที่แบบ
คนเนี่ย ใช่
สูงมากเลยนะคะ
overprice ไปเยอะมากผมบอกได้เลยว่าแบรนด์เสื้อผ้าดังเนี่ยสองสามแบรนด์ไม่ขอเอ่ยชื่อนะ
อืม
ทุกอย่างเนี่ย made in Thailand และเหมือนกับผ้าหรือ
ใช่
fabric ทุกอย่างเนี่ยจริงๆเนี่ยโรงงานไทยนะครับเป็นคนทำทั้งหมด
ก็มาจากแถวนี้แหละนะคะ
ถูกต้อง
ครับผม
เลยอยากรู้ค่ะว่าจริงๆแล้ว Zanim เนี่ยมีความแตกต่าง
ถูกต้อง
จากแบรนด์อื่นๆยังไงแล้วก็มีจุดเด่นอะไรบ้างดีกว่า
อืม
อ่าต้องให้พี่เอเลย เพราะว่าพี่เอเป็น head designer ของ
ครับผม
อ่าก็
เรา
อืม
Zanim นะครับก็เราก็จะทำดีไซน์ที่มันแตกต่างจากแบรนด์อื่น คือ ทหารเราก็จะไม่ค่อยเราก็จะคงความเป็นทหารเพราะว่า
ครับผม
จริงแต่ว่าอันนี้เด่นเลย
มี
signature signature
นะเห็น
ถูกต้อง
เนี่ยคือทหาร
ก็รู้เลยว่า Zanim ไม่มีแบรนด์อื่นทำ
เราเราคงความ
ใช่
strong
อือหือ
อืม
motivate
อืม
เป็นแบรนด์กีฬานะครับเป็นแบรนด์กีฬาไม่ใช่แบรนด์โยคะต้องแจ้งให้ทราบแบรนด์
จอ motivate ครับผม อือหือ
อืม
กีฬาก็จะแตกต่างจากแบรนด์โยคะเพราะผมมีความรู้สึกผมคิดว่าแบรนด์โยคะคือคือโยคะเนี่ยคือศาสตร์ของ
อือหือ
meditation
อือ
คือ
อืม
หือ
การแบบ
ค่อนข้างสงบ peaceful
คือคือคือเล่นโยคะเนี่ยทำทำให้คุณ relax ทำให้กล้ามเนื้อยืดหยุ่นแต่ไม่มีวันทำให้คุณหุ่นดีได้
อ่าถูกต้อง ถูกต้อง อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับผม
ยกหนักโอเคอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริง
ตัดทิ้งด้วย
โอเค
ไม่ไม่ต้องตัดที่อันนี้คืออันนี้คือเรื่องจริงเรื่องจริงครับ
เรื่องจริงนะเรื่องจริงคือเล่นโยคะเนี่ยคืออาจจะทำให้กล้ามเนื้อคุณยืดได้แต่ทำไม่สามารถทำให้คุณสตรองแบบนี้ได้
เล่นโยคะ ยืดได้ ไม่สามารถ ไม่สามารถทำให้คุณมีกล้ามเนื้อที่สวยงามได้ไม่สามารถจะเผาผลาญไขมันใต้ผิวหนังได้
อืม ครับผม โอเค
อืม
ครับ
อืม
ก็เลยเป็นที่มา นี่คือความต่างของ
ที่มา
Zanim นั่นเองนะ
ครับครับ
โอเค
คะ
ครับความเป็นกีฬากับความเป็นโยคะคือกีฬากีฬาก็คืออย่างเช่น
อือฮึ
Nike Adidas Under Armour นี่เขาจะเป็นกีฬาเลย
อืม
อ่าฮะ
แบรนด์พวกนี้คือจะ motivation เลย
แล้วถ้าเรา
อืม
ก็เป็นคนละอย่าง
เทียบกับแบรนด์ต่างประเทศแบรนด์อินเตอร์เหล่านี้ค่ะพี่เอ
อืม
เรามีแบบจุดเด่นจุดด้อยต่างจากเขาไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแทบจะเหมือนกันเลยความยืดหยุ่นของเนื้อผ้าหรืออะไร
อืม
เออ
อย่างเงี้ยค่ะคุณภาพ
อ่ะต้องให้คนใส่ก่อน
คือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของคุณภาพเนี่ย
ไอ้นี่ไม่เคยรู้เรื่องเลยใส่อย่างเดียวมึงต้องเป็นคนบอก
ก็ก็รู้เรื่องเยอะเหมือนกันเพราะว่า
โอเคครับ
ก็จะได้พี่เอเนี่ยที่ที่ช่วยสอนพี่
ถูกต้อง
เพราะว่าของตัวพี่เนี่ยจะทำเรื่องของการตลาด
อ่าฮะ
ค่อนข้างเนี่ยเยอะนะครับ แล้วก็เรื่อง branding ส่วนพี่เอเนี่ยก็จะลงไปลงรายละเอียดทั้งทั้งหมด
pattern ทุกอย่าง
ใช่ เรารู้ว่าผ้าเนี่ยเราใช้ material เดียวกันเลยนะครับ กับแบรนด์ top ของโลก และเป็นเสื้อผ้าที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร fabric grade A
แต่เรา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 เลือกมาแล้ว อันนี้ผมเลือกมาแล้วในเหมาะสำหรับคนหน้าคนเขตร้อนอย่างเรา
ถูกต้อง
มันก็จะมีหน้าร้อนหน้าหนาวหน้า
ทีนี้
ถูกต้อง
summer spring อะไรพวกเนี้ยพวกนั้นก็จะหนาขึ้น fabric
ใช่แต่นี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าวันนี้ใส่มาเนี่ยใส่สบายมากเบาบาง
มันจะเบา
แล้วก็แบบเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรเหงื่อมันจะระบายง่ายใช่ไหมคะ
ถูกต้อง อือฮึ
คือแบรนด์ใหญ่เนี่ยข้อดีของเขามันก็มันก็ดีตรงที่ว่าเขามีทุนเยอะที่จะทำการตลาดและทำการวิจัย แต่ว่าสิ่งที่เขาขาดเนี่ยก็คือเรื่องของใส่ใจเรื่องรายละเอียด เพราะว่าเขากว้างมากแต่ว่าแบรนด์เราเนี่ยเราเป็นแบรนด์ที่เราเริ่มต้นมา คนให้โอกาสเราไม่ได้เยอะมาก
เท่ามดครับ
ใช่ครับผม
หรือว่าเออเชื้อโรคเลยครับ
หำดีกว่าครับผม
โอเคครับ
เอ่อทีนี้เราเลยสามารถที่จะใส่ใจเรื่องรายละเอียดได้ อย่างเช่น ลูกค้าบางท่านไม่สะดวกโอนไม่เป็นไรส่งของมาเลยสะดวกโอนเมื่อไหร่โอนมา ลูกค้าบางท่านเฮ้ยซ้ายไม่ได้ไม่เป็นไรคืนมาเลย
โห ใจมากอะ
ถ้าไม่พอใจคืนตังค์หมดทุกคน
ใช่คือเรื่องนี้เนี่ยผม
สุดยอด
ใช่ครับ
เคยได้ยินเลยว่าถ้าใส่แล้วไม่ชอบทั้งสองคนคืนเงินให้
คือ คือ
full refund หมด
คือจริงๆแล้วเนี่ยคอนเซปต์ของผมเลยคือ money happy ครับ
ครับผม
คือคอนเซปต์นี้คือถ้าคุณเห็นสินค้าเราเมื่อเห็นแล้ว
อือฮึ
คุ้มกับตังค์ที่คุณจ่ายไปไหม
อือฮึ
ไม่คุ้มเอาคืนมาผมคืนเงินให้เลยร้อย
เฮ้ย
บาง
เปอร์เซ็นต์
ทีแบบว่า
โหดมาก
ไม่รู้ว่าไซส์อะไร X หรือ L
ใส่
ไม่เป็นไรส่งให้ทั้งสองตัว
เอาไปเลยสองไซส์เราไป
เออ
ส่งคืนมา
ลองดูก่อน
มึงเลิกกลับไป
เดี๋ยวจ่ายเงินค่าส่งให้ด้วย
อ๋อแล้ว
อันเนี้ยเคยได้ยินจากพี่เอเล่าให้
โอ้โห
ครับ
ฟังเหมือนกันค่ะเบลก็เป็นคนที่ทำเสื้อผ้าออนไลน์เหมือนกัน
สุดยอดมาก อืม
แต่ก็ยังไม่เคยทำแบบนี้เลยคือแบบโอ้โหใจมากๆอะไรที่ทำให้ทำแบบนี้ได้
ไม่ คือ คือถ้าไม่ได้ไม่ได้ทำจริงๆเพราะว่าเพราะว่า
ไม่ คนนี้บนเลยบนเลย
เพราะว่า
เขาเป็น
หุ้นส่วนต้องต้องเห็นด้วยด้วยอะไรอย่าง
ถูกต้อง คืออัน
เขาเป็นคน
เงี้ยครับ
นี้เป็นการตลาดแบบใหม่นะคือแบบวัดใจกับลูกค้าเลย
ที่ใส่ใจรายละเอียดมาก วัด
อืม
แล้วผมว่าได้ใจ
ใจ
แล้ว
ครับ
อ่ะสุดท้ายได้ใจ
ซื้อเออซื้อใจได้เนาะ
ถูกต้อง
คือรู้สึกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอะสำหรับสำหรับลูกค้าคนหนึ่งนะ
อือฮึ
ที่
อืม
พี่เอนี่คือจะมีการ์ดที่เขียนไปด้วยมือเองเลยนะครับ หรือลูกค้าบางคนที่เป็นลูกค้าที่เราสนิทด้วยจริงๆเนี่ยก็จะมีการถ่ายคลิปส่งไปขอบคุณ
อืม
ถ่ายคลิปไปอวยพร
น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
ปีใหม่คริสต์มาส
เคยเคยได้รับมาค่ะน่ารักมากประทับใจมากจริงคือแบบทุก detail เขาละเอียดมาก
ครับ
แม้ขณะที่แบบไอ้ที่ hang tag อะไรเงี้ยค่ะที่ห้อยป้าย
อือฮึ
คือทุกอย่างใช้ material แบบดีมากคือแบบ
ถูกต้องถ้าใคร
เป็นคนที่ทำธุรกิจเหมือนกันยังแบบพี่เอแบบ
อือฮึ
ทุกอย่างมีค่าและมีราคามากๆแบบ
ถูกต้อง
แต่บางคนมันก็ไม่เห็นค่านะ
ได้อะไร
อ่าอย่ามองมาทางนี้ดิครับผม
ไม่คือทุกคนเนี่ยถ้าเกิดใครลองสั่ง Zanim ดูนะผมบอกได้เลยว่า
อ่ะ
packaging เนี่ย
ดีมาก
สวยมากและดีมากในทุกๆ detail
จริงแล้วมีลายเซ็น
ถูกต้อง
ซี อี โอ เซ็นเข้าไปแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า
เฮ้ย
พรุ่งนี้แหละฉันจะไปออกกำลังกายมันรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะ
ถูกต้อง ใช่แล้วผมบอกได้เลยว่า inspire เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยถ้าเป็นผู้ชายนะดูรายการเราอยู่เนี่ยผมบอกเลยทุกคนเนี่ยอยากจะมีหุ่นเหมือนพี่ทั้งสองคน
อืม
นะครับผมบอกเลยโอ้โหหุ่นพี่เอนี่ lean มากพี่เอพี่ภูมิก็ดีมากแต่พี่เอเนี่ยผมบอกได้เลยว่า
สุดยอด
perfect
พี่ภูมิใหญ่มากครับ
perfect
เธอได้โชว์เนี่ย
โอเคครับผมตามไปครับ
อ่ะให้พี่ๆชอบมากเลยอะ
ขอบคุณมาก
โอเค
สุดท้ายค่ะให้พี่ๆชวนเชิญชวนทุกๆคน
นี่มาชอบมากอีก เขาพูดเลยนะมาชอบมากอีก
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะชวนพี่ๆไปออกกำลังกายกันดีกว่า
ได้ไปทดไปเรียกว่าไปทดสอบว่า
ไปลองเข้ายิมดู
อืม
สนิมเนี่ยดีขนาดไหน
อืม
นะครับเดี๋ยวให้พี่เอนำว่าออกกำลังกายยังไงทำยังไงถึงจะมีกล้ามแบบนี้ติดตามชมช่วงหน้าครับผม
อ่า ครับ